สวัสดีครับ วันนี้ MOTO9 มารีวิวรถ TOYOTA AE82 ครับ ปี 1982 เป็นรถ 5 ประตูที่ได้รับความนิยมมากในญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้จะใกล้เคียงกับ TOYOTA AE86 ดิฟในตำนานที่เป็น 2 ประตูนะครับ แต่คันนี้เป็น 5 ประตูครับ เป็นรถในหมู่บ้านของผมเองนะฮะ เป็นรถคนรู้จักครับ อันนี้เขาซื้อมาจากเพื่อนและมาบูรณะใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ บูรณะไปร่วมๆแสนกว่าบาทนะครับ ไม่รวมราคารถนะครับ การขับจะเป็นอย่างไรนะครับ Handling การเกาะถนนไหม อัตราเร่งเป็นอย่างไร แล้วก็เป็นเครื่องอะไร เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยครับ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ทราบข้อมูลพื้นฐานของตัวรถนะฮะ แล้วมาทดลองขับดู1วันในกรุงเทพมหานคร ซึ่งรถติดๆว่ามันมีปัญหาอะไรไหมนะ ที่เราต้องระวังในการใช้รถรุ่นนี้ เพราะรถรุ่นนี้ก็จะใกล้เคียงกับ Corolla ปกตินะครับ ที่สมัยก่อนปี 1980 1986 นะครับ ก็ 1990 นะฮะ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็น 5 ประตูแฮชแบ็กที่หายากมาก ก็จะมีแค่ 4 ประตูครับ ซึ่งเป็นรถแท็กซี่สมัยก่อนนู้นนะฮะครับ แต่สภาพแบบนี้ผมบอกเลยว่าหายากที่สุดนะฮะ เพราะว่าเจ้าของเดิมก็ดูแลดีอยู่แล้ว เจ้าของใหม่ที่มาซื้อใหม่เนี่ย เขาก็จะทำทั้งประมาณปีนึงครับ ตั้งแต่รับรถมาเนี่ย ผมจำได้เลย ก็จะมีทำสี ทำเครื่อง ทำช่วงล่าง อะไรไม่ดีเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยนะฮะทำภายในนะครับ ภายในต่างๆเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย ทำความสะอาดใหม่ทั้งหมดนะฮะนะครับ ก็เลยทำให้รถรุ่นนี้ คันนี้นะฮะ เป็นรถที่สวยเดิมสุดๆนะฮะ เดิมทุกอย่าง เพราะว่าเจ้าของใหม่เนี่ยเขาเน้นของเดิมมากๆนะครับ ต่อภาษีมาเรียบร้อยฮะ ภาษีปี 2565 เรียบร้อยครับนะครับ ก็พยายามหาของเดิมมาใส่ทั้งหมดแหละ ทั้งไฟเลี้ยวไฟท้ายอะไรต่างๆนะครับ มีความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเจ้าของเก่าอ่ะเขาดูแลดีอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าเครื่องมีปัญหานะครับ ก็ยังไม่ซ่อมก็เลยจอดทิ้งไว้ คุณพี่ก็เลยซื้อมานะครับ แล้วก็จัดการเรื่อง เครื่องอะไรทั้งหมดเนี่ย นะครับ ภายในก็ทำความสะอาดใหม่ทั้งหมด ติดกระจกไฟฟ้าให้ด้วยนะครับสองข้างเลยนะฮะ กระจกปรับก็เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วนะฮะภายในคอนโซลก็บูรณะใหม่เลยนะครับ เนี่ย เป็นเบาะสีสันที่สวยครับ นี่ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็สวยแบบนี้นะฮะ นะครับทำความสะอาดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ คอนโซลก็ยังดีอยู่ทั้งหมดเลยนะฮะ ทุกอย่างใช้งานได้ ปกตินะครับ เนี่ยฮะ ด้านหน้าด้านท้ายนะครับ เบาะทุกอย่างซักมาหมดแล้วเรียบร้อยครับ ซึ่งเบาะรุ่นนี้ก็หายากอยู่แล้ว และเป็นเบาะตัวนอกด้วยครับ คือรถรุ่นนี้เนี่ย นำเข้ามานะครับนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยฮะ ทั้งคันนะครับ ก็ไม่ได้ประกอบที่ประเทศไทยเนาะเพราะฉะนั้นก็ จะมีเบาะ ลายนี้ที่หายากนี่ครับ ตัวทะเบียนก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยว่าเป็นสีเหลืองดำฮะเรียบร้อยนะครับ พร้อมโอนเลยนะครับคันนี้พอดีเจ้าของเขาฝากผมขาย ผมก็ มาเลยมารีวิวให้ดูก่อนว่ามันค้นหาค่อนข้างยากครับ เพราะว่าถ้าเป็น AE86 เนี่ย ตอนนี้ปาไปล้านหรือ2ล้านแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อ แต่เป็นรถขับหลังนะฮะ แต่คันนี้เป็นขับหน้าเครื่อง 1,600 ซีซีนะครับ 1,600 ซีซีก็ ถือว่าใกล้เคียงกับ AE86 นิดนึงนะฮะแต่คันนี้เป็นเครื่องขับหน้านะครับ แต่รูปลักษณ์ก็ใกล้เคียงกันนะครับ โดยเฉพาะด้านหลังนะฮะ ถ้าคันนี้เป็น2ประตูแล้วก็ขับหลังนี่ก็ราคาคงจะไปไกลครับ แต่คันนี้ เรามองภาพรวมเนาะมันจะเป็นของเดิมทั้งหมดเลยเนี่ยระบบไฟต่างๆทำมาเกือบ 100% แล้วครับ 100% เลยฮะ เก็บมาใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมด เครื่องสตาร์ทติด ง่ายมาก นะครับ เครื่องเดียวติดเลยครับ
เครื่องทำมา
เป็นเครื่องเบนซินฮะ เป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับ
กราฟเอนะครับ
เป็นเครื่องที่ได้รับความนิยมอึดนะฮะ
เก็บ
ตัว วัด ระดับน้ำมันกับความร้อนก็ใช้ได้ปกติครับ เลยครับ เนี่ยผมลองสตาร์ทให้ดูเนาะ สตาร์ทแบบว่า 2-3 ครั้งนะฮะ
ในเนี่ย
นะครับ
งานได้
เป็นปกติเลยครับ ตัวคอนโซลอะไรต่างๆเนี่ย กระจก ปรับก็เป็นไฟฟ้านะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ซึ่ง1 ปี AE82 เนี่ยหายากนะครับ อันนี้ก็เป็นกระจก
ปูหน้านะครับปูหน้า
คนขับกับกระจก คนนั่งก็เป็นไฟฟ้าด้วยครับนะครับ
เก็บมาหมดแล้ว
ภายในก็โอเคอยู่นะครับที่บังแดดแรงต่างก็ยังดูดีอยู่นะฮะ เกียร์แรงต่างก็อยู่ในสภาพเดิมฮะเบรกมือ ถือว่าคอนโซลสวยมากเพราะว่าเจ้าของเดิมเขา จอดในร่มตลอดนะครับ นี่ครับสตาร์ท ทีเดียวติดเลยครับ เพราะเครื่องทำมาใหม่หมดแล้วแอร์โดยเฉพาะแอร์นี่แอร์เย็นแอร์เย็นมากนะครับ เป็นรถคันหนึ่งที่ยอมรับเลยว่าแอร์เย็นมากเลยครับ เนี่ยแล้วมีช่องถึง5ช่องด้านหน้านะครับ ด้านหลังไม่มีนะฮะ นะมี5ช่องด้านหน้าเลยครับเพราะฉะนั้น ลมออกแรงมากนะครับเสียงอาจจะดังไปนิดนึงฮะขออภัยนิดนึง นะครับลมออกครบเลยครับนี่ฮะ นิดนึงแต่พวงมาลัยอาจจะแตกๆนิดนึงฮะแต่ผมอยากให้มันเป็นเดิมๆเนาะ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะฮะเจ้าของเดิมก็ไม่ได้เปลี่ยนด้วยครับ
ทดสอบระบบไฟเนาะ ไฟ
อยากให้แบบเดิมๆเลย นะครับ รอบเครื่องนิ่งๆนิ่งๆเลยครับไม่มีสะดุดนะฮะ ถามว่าหายากไหมหาโคตรยากเลยครับหายากมากนะครับ ซึ่งเป็นสภาพแบบนี้นะครับ
ใช้งานได้
ส่วนใหญ่ก็จะมี อาจจะมี
นี่
อุบัติเหตุมาบ้างนะครับหรือ
ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่า
อาจจะมีการทำสี เลยทำให้ คอนโซลแรงต่างก็อาจจะไม่อยู่สภาพเดิมครับแต่คันนี้ก็
นี่ ในที่ ได้
เดิมเกือบ 100% เลยครับนะก็มีเรื่องวิทยุนิดนึงที่ต้องไป ผมว่าไปหาของเดิมใส่ก็จะคลาสสิกกว่าครับ
ไปก่อนเนาะ
เนาะ หาของเดิมใส่นะครับ
ใช้งานได้
ที่จุดบุหรี่อะไรต่างๆก็ยังใช้งานได้นะครับ เนี่ยนี่ลองกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเนาะสองข้างเลยจากโรงงานเลยนะครับ เนี่ยก็ปรับได้ปกติ
นี่ก็
ซ้ายขวานะครับ
ได้
ก็ยังสมบูรณ์แบบเลยครับ หายากแล้วนะครับปี 82 ที่ปรับไฟฟ้าแบบนี้นะครับ
แอร์เย็นมากเลยครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นปรับมือหมดเลยฮะนะครับ
แอร์เย็นมากเลย
แต่ไม่พับไฟฟ้านะแค่ปรับไฟฟ้าอย่างเดียวนะฮะ บังแดดอะไร ก็หามาครบ
สมัย
นะฮะซ้ายขวาเลยครับ นี่ครับ
เก่งเดี๋ยว
มาตัวบังแดดนะฮะ
ต้องใส่
แต่ตัวไฟในเก๋งต้องไปทำใหม่นิดนึงต้องหาหลอดมาใส่เนาะ
แต่อยากให้ดูเบาะ
นี่ครับ
เย็นมากครับ
โดยแอร์เย็นมากเลยครับ จะบอกว่าแอร์เฉพาะค่าแอร์ที่ทำมาก็เยอะนะฮะ นะครับ ทำมานี่เยอะมากเลยครับ เนี่ยภายในก็อย่างที่บอกไปนะครับ เขาอยากเก็บเดิมๆเลยครับคันนี้ก็เดิมที่สุดๆฮะ เดิมมากครับ เนี่ย เอาของเดิมมาซักให้สะอาดที่สุดแล้วครับ ได้เท่านี้ฮะ แต่ถ้าใครมีชุดเดิมที่ ก็เอามาใส่ได้นะครับอันนี้เป็น ประตูหลังครับ
นี่เลยครับ
โอเคครับเป็นประตูเปิดแบบนี้ครับโอ้โห เหมือนทรูโน่เลยครับสวยงามมากครับ โช้คก็ใส่ให้ใหม่ นี่ครับ
หายากนะครับ
เดิมหมดเลยทุกอย่างนะครับรถคันนี้ ไปจอดที่ไหนมาเนี่ยหายากจริงๆฮะนี่ครับ ที่ใส่ของอะไรต่างๆเนี่ย เปิดให้ดูแล้วครับว่า เป็นเดิมๆจริงๆนะฮะ
เป็น มีไฟ
เราทำสีเหลืองมาใหม่นะครับนี่ครับ
แรก
เราลอกใหม่ทั้งคันนะฮะเห็นไหมครับ
มาติน
สีภายในเราพ่นทั้งคันเลยนะ เพราะฉะนั้น มันก็จะสวยแบบนี้ครับเนี่ยไม่มีผุฮะยางอะไหล่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมครับ
ครบเลยครับ
เป็นรถที่สมบูรณ์จริงๆนะคันนี้ครับ นี่แหละครับ ทุกอย่างยังเดิมๆหมดเลยครับ ก็ อยากให้เพื่อนๆที่สนใจนะฮะ เอาไปใช้ได้เลยครับเพราะว่าเจ้าของ
ไข
ฝากผมขายครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น รถเกียร์ออโต้ขับง่ายๆนะครับเพราะค่อนข้างจะมีอายุแล้วนะเนี่ยนะครับรถสบายๆเนาะ ครับ ผมชอบด้านท้ายก็จะสวยงามนี่ครับ ดู
ดูรอบก่อน
ขอบดูสันอะไรต่างๆก็ยัง ไม่มีอุบัติเหตุมาเลยครับ
มีรอย
ผมก็ดูพอเป็นนิดนึงฮะก็ดูด้วยการดูร่องมันตรงตลอดเนี่ยนะครับ ถ้ามันเบี้ยวนิดนึงฮะแสดงว่า อาจจะมีอุบัติเหตุมาหรืออาจจะเคาะมาทำสีมาหรืออาจจะตั้งประตูไม่ดีนะฮะ อันนี้ก็ยังเดิมๆหมดเลยนะครับ เดิมๆดูแบบ ดู นี่ครับร่องของประตู ระหว่างประตูหน้ากับประตูหลังก็ยังเท่ากันนะฮะเห็นไหมครับ เราก็ดูทั้งคันนะฮะ ก็อาจจะมีทำมาบ้างนะแต่ว่าอย่าให้เยอะเนาะแต่คันนี้ก็แทบจะไม่มีเลยครับ ก็ดูจาก เพราะเราดูรู้ประวัติอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของเดิมหรือเจ้าของใหม่นะฮะ คนที่ฝากผมขายเนี่ยก็รู้ประวัติกันอยู่เพราะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ย นะครับ ผมเห็นตั้งแต่เอามาแต่แรกๆเลยครับ จนทำสี3-4 หมื่นนะครับคันนี้เฉพาะค่าทำสีอย่างเดียวนะฮะ
ไฟหน้าเปลี่ยนให้ใหม่
ไม่รวมค่าไฟค่า ทำแอร์ทำเครื่องทำช่วงล่าง
ไฟเดิมยังอยู่เนาะ
เก็บงานใหม่ทั้งหมดนี่ร่วมแสนกว่าบาทนะครับคันนี้ครับ เฉพาะค่าทำนะฮะไม่รวมค่ารถอันนี้ เขาฝากผมขายไม่แพงครับสนใจก็ลองติดตามที่ Facebook ได้ครับ นะครับใน Marketplace นะครับ เนี่ยข้างหลังก็ยังสวยเหมือนเดิมครับ สวยเหมือนเลยครับ นี่ครับ ตัวปรับความสว่างเรือนไมล์ก็ยังสวยครับเดี๋ยวลอง เปิดห้องเครื่องให้ดูครับ
ฝากระโปรงหน้า
นี่ครับเปิดห้องเครื่องให้ดูนิดนึงนะฮะว่า มันสวยไหม ครับ ก็เปิดได้ปกติเนาะนี่นะครับ แต่สังเกตว่าภายในจะเป็นสีบอลทองเนาะ นี่เป็นสีเดิมเขานะครับ เนี่ยเครื่องเป็น
ทำมาใหม่หมด
3A
ทุกอย่าง
1,600 ซีซีเป็นคาร์บูเรเตอร์นะครับ 4สูบนะครับ
เปลี่ยนไฟ เป็นคาร์บูเรเตอร์
เป็นเครื่อง ยอดฮิตสมัยก่อนนะครับ
เปลี่ยนกรองใหม่
ทนมากเลยครับ
คือ
นี่ฮะ อะไรที่เปลี่ยนมาใหม่แล้วเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดมันเป็นกองเบนซินอะไรต่างๆนะครับของเครื่องสายไฟอะไรต่างๆเดินใหม่เกือบทั้งหมดนะฮะ
ไฟเรา ทำ ใส่ นี่เครื่องเกียร์ธรรมดาแล้ว
นะครับเพราะฉะนั้น
ก็ แล้วก็
เครื่องคาบูมันก็จะมี
เปลี่ยนเป็น
คาบูอยู่ข้างบนนี่ฮะก็จะมี มากองนะครับ
นี่เลย
คานนี้ยังเดิมๆอยู่เลยครับโดยเฉพาะเนี่ยคาน TOYOTA ทุกคันก็จะมีหมายเลขกำกับไว้นะครับ ถ้าไม่มีหมายเลขแสดงว่าเปลี่ยนมาแล้วเนาะ นี่นะครับ ซอกในเดิมหมดเลยครับผมไม่มีชนมาเลยครับเนี่ยเป็นเพจก็ยังติดเหมือนเดิมฮะ
1,600 ซี
1,587 ซีซีนะครับเนี่ยเป็น AE82 เห็นไหมครับ
ทนมาก
นะครับอย่างที่บอกถ้าเป็น
เครื่อง
AE86 นี่คันเป็นล้านนะครับ
3A 3A
เนี่ยเครื่อง 3A
ถือว่า
นะครับ 3A
ทน
ทนนะฮะเป็นต้นตระกูลของเครื่อง 4A นะครับอันโด่งดังของ TOYOTA นะครับ ไฟก็เปลี่ยนมาใหม่ครับเป็นงานไต้หวันแต่เป็นงานเกรด
ไฟโค้ง
A นะครับ ไฟหน้าเดิมยังมีให้อยู่นะฮะ ทั้งไฟเลี้ยวไฟหน้านะครับ
สว่าง
ถ้าใครซื้อไปก็ เอาของเก่าไปด้วยครับนี่ครับ
ครับ
ภาพ
โป่งก็
สภาพสวยฝากระโปรงก็ยังของเดิมหมดเลยครับ
สีทองสีบอลทอง
เนี่ย
เปลี่ยนเป็นสีดำเหลืองเรียบร้อยครับ
ไม่มีอุบัติเหตุมาสักครั้งเดียวแล้วครับ นี่ครับก็จะเป็นแผ่นกันความร้อนก็ยังเหมือนเดิมฮะ
เครื่องก็ เดิมอยู่เนาะ
ยังเหมือนเดิมเลยทุกอย่างนะครับ
คือ
นี่ครับ
แอร์เต็มที่
ภายในห้องเครื่องเกือบ 100% นะครับ
ทุกอย่าง perfect
ทำมาใหม่ทั้งหมดฮะไว้เป็นระบบแอร์หม้อน้ำ พัดลมไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยใส่มาให้หมดแล้วครับ ครับ วันนี้วันหยุดก็เลยมา รีวิวให้เพื่อนๆดูครับ นะครับ นี่เดี๋ยว เราจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ฟังเสียงเครื่องอาจจะดังนิดนึงนะครับ เพื่อให้ดูว่าเครื่องมัน เดินนิ่งเสียงอาจจะดังนิดนึงนะฮะ นี่ครับเครื่องก็เดินนิ่งๆเลยครับไม่มีสะดุดนะฮะคือถ้ารุ่นนี้ถ้าเป็นเครื่องคาร์บูเรเตอร์จูนมาไม่ดีหรือเครื่องไม่ดีภายในเนี่ย มันจะสะดุดนะครับมันจะเดินไม่นิ่งเหมือนนี้ครับ นะครับอันนี้ก็ เดินนิ่งระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ปกติฮะ ไฟดีอากาศปกติจูนคาร์บูเรเตอร์ดีครับ เพราะฉะนั้นก็ คันนี้อย่างที่ผมแจ้งนะทำมาแสนกว่าบาทนะครับรวมแล้วนะครับ อะไร ไม่ดีนิดวิ่งไปเลยฮะแกวิ่งไปอู่ละ ไปเปลี่ยนมาใหม่ ขานี้เขาจะไม่ซ่อมนะครับเปลี่ยนส่วนใหญ่จะเปลี่ยนนะฮะ เนี่ยหัวโช้คเปลี่ยนใหม่หมดโช้ค4ต้นนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ นี่ครับ อย่างที่บอกว่าโอเค ดีมากเลยครับเนี่ย ตัว สีสันก็ยังสวยครับ เนี่ยระบบไฟทั้งหมดเนี่ยผมเทสให้ดูนะฮะ ไฟหน้าไฟหรี่
เรียบร้อยนะ
ไฟท้ายเดี๋ยวไฟท้ายจะดูฮะไฟหน้าก็ยังใสเขาเปลี่ยนมาใหม่นะ
ถึงไหมครับนี่ครับ
ไฟมุมก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยไฟท้ายนี่ครับ
โอเคนะครับ
นะครับคันนี้ก็ต่อทะเบียนมาเรียบร้อยนะครับภาษี2565นะฮะ
โอเคนะครับ
ก็เอาไปใช้งานได้ยาวๆนะครับ คือถ้าใครได้ไปเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลยครับเอาไปใช้อย่างเดียวฮะ นะครับ ถ้าผมมีตังค์ผมก็จะเปลี่ยนแม็กกล้วย
ไฟข้างนี้ก็น่าจะโอเค
แม็กขอบ15 เตี้ยๆหน่อยฮะ
แต่ชอบนะ
โอ้โหก็สวยงามนะครับแม็กสีเทาเนาะ ตัวนี้ก็สวย
พอ warm ได้ที่แล้วเครื่องก็จะ
สวยมากนะครับเพราะว่าไม่มีปัญญาไปซื้อ
กลับสู่
AE86 คันเป็นล้านแล้วตอนนี้เอา AE82 ไปก่อนนะฮะ
โหมดปกตินะครับ รอบเครื่องก็ปกติด้วย
ใกล้เคียงครับ แฮชแบ็ก5ประตูอันนั้นมา3 ประตูเนาะ
ไป
อันนี้ก็ส่งเต้าหู้ได้เหมือนกันนะฮะครับ
นะ อาจจะเวียนหัวหน่อยนะ
อารมณ์ใกล้เคียงเนาะนี่ครับ
ครับ
ระบบต่างๆก็ใช้งานได้ปกติฮะก็ผมเทสระบบไฟให้ดูก่อนเนาะ ครับ นี่ครับวันนี้ก็เดี๋ยวลอง ทดลองขับรถ ออกไป test กับของจริงเลยครับต้อง test ให้ดูว่า รถที่เรารีวิวอ่ะมัน ขับดีไหมขับบนถนนแล้วเป็นอย่างไรบ้าง อัตราเร่งดีไหมครับซึ่งเป็นเครื่อง 1,600 และเป็นเครื่องคาบูด้วยครับ แต่โชคดีอย่างหนึ่งก็เป็นเกียร์ธรรมดาครับมันก็เลยมีกำลัง
เบามาก
ดีครับ
เดี๋ยวผม
แต่แบบแรกที่ขับเลยฮะ มันไม่เหมือนเครื่องคาบูมันเป็นเหมือนเครื่องหัวฉีดเลย แรงเลยครับ รถเบาด้วยนะฮะ พวงมาลัยก็เบามากเลยครับเหมือน เบาจริงๆอ่ะ เป็น power ที่เบาจริงๆฮะขับง่ายด้วยครับ control รถก็ง่ายอะไรต่างๆครับ นี่ครับก็ลองขับมาบนถนนนะฮะ ลองดูว่าเอ๊ะ มีเสียงไหมอะไรต่างๆนะครับ เวลาเร่งแซงแล้วเป็นยังไงฮะอัตราเป็นยังไงเนาะนี่ก็ขับมา ถนนคู่ขวานะครับ ที่เทรถประจำผมนะฮะ เข้าโค้งก็มั่นใจได้ครับเพราะว่าโช้คใหม่สีต้นนะฮะ ครับ นะครับ ก็สภาพโดยรวมก็เป็นรถที่ ขับดีขับง่าย พวงมาลัยเบาไปนิดนึงฮะจะให้ดีคือแม็กนี้มันแม็ก13 นิ้วนะฮะ จะให้ดีคือเปลี่ยนเป็นสัก 14หรือ 15นิ้วที่เป็น
การใช้งานทั่วไปโอเคครับคันนี้
แม็กกล้วยสวยๆครับขอบลึกๆนะฮะขอบลึกๆก็จะสวยครับจะสวยนี่ครับ
นี่ครับเสียงวัดแรงดัน
วิ่ง60แป๊บเดียวเองครับก็ 60แล้วฮะ
ไม่มีเสียงนะครับ แต่ก็มี
นะครับ ไม่มีเสียงเลยครับห้องเครื่องนี้เงียบกริบเลยครับ นะครับ ผมเดาว่ายางคันนี้มันแข็งไปหน่อยครับ แม็กขอบ13เนาะยางแข็งไปนิดนึงฮะก็อาจจะต้อง เอาลงมาหน่อยนะครับ เอาลงมานิดนึงนะฮะ อันนี้ก็ ขับไปเทสที่ บึงสแกงามครับ เพราะมันจะมีลูกระนาดมี ขึ้น สะพานด้วยครับแล้วก็มี
ก็พอมีอยู่ครับมีสภาพ
ทางที่มันไม่เรียบทางลูกรังเนาะเราก็จะเทสรถไปในตัวด้วยว่า
จะไม่ได้สภาพแล้วอ่ะ
มัน เป็นยังไงเวลาเราไปเจอพวกหลุมพวกอะไรต่างๆเนี่ยครับ เนี่ย ครับเป็นรถที่ขับง่ายครับ control ง่ายขนาดเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ คลัตช์ก็นิ่มฮะ อะไรต่างๆก็ขับ ได้ดีเลยนี่ครับ ทัศนวิสัยก็ดีครับมองซ้ายมองขวาข้างหน้าข้างหลัง มองชัดเจนนะฮะ เป็นผมแปลกมันเป็นรถ 1,600 แต่กว้างนะครับ ดูภาพรวมแล้วก็ ไม่แคบเลยครับนึกว่าจะเป็นคันเล็กๆอ๋อมันเป็นโคโรล่านะครับมันไม่ใช่พวกที่เป็น วีออสพวกไหนฮะ ตระกูลโคโรล่าเนี่ย ก็ใหญ่พอสมควรนะผมว่า ไม่อึดอัดอะตัวผมใหญ่ด้วยครับ แต่เวลาขับแล้วเนี่ยรู้สึก ปกติเลยครับไม่อึดอัดเลยครับ เนี่ยภาพรวม มีที่ปัดน้ำฝนหลังด้วยนะฮะใช้งานได้ปกตินะครับนี่ฮะ ครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะลองขับไป แถวแถวลาดกระบังนิดนึงครับพอดีต้อง ก็อย่างที่ EP แรกผมเลยครับผมบอกว่าจะทำ camper van เนาะ พอดีต้องขายคันนั้นไปก่อนนะครับแต่ว่าผมไปซื้อมาอีกคันหนึ่งเนาะเอามาจากจังหวัดลำปางครับก็เลย ไปให้พี่แจ็คเขาดูไว้ครับ ตอนนี้ก็รถมาถึงแล้ว ครับ รถมาถึงแล้วก็ต้องไปรับรถแต่ก่อนไปรับรถพรุ่งนี้วันนี้ขออนุญาตขับคันนี้ไปทดสอบ แล้วไปดูรถตู้ในตัวด้วยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวต้องเอา
ไปว่าเราอยู่คนละยุคกัน
คัน อีซูบัดดี้ไปแต่งนิดนึงฮะไปใส่แหลกหลังคาที่นัดเขาไว้2 เดือนนั่นเนี่ยเกรงใจพี่อ้วนเหมือนกันนะครับ นี่ครับก็ขับมารถติดๆเลยครับ รถเยอะมากวันเสาร์เนี่ย
บนสะพานนะครับ
ความร้อนปกตินะครับ
ชาร์จไม่ค่อยเก่ง
เนี่ยการเปลี่ยนเลนอะไรต่างๆเนี่ย ทำได้ดีครับก็จะมีติดอืดเล็กน้อยๆครับตามภาษาเพราะว่าผมขับแต่รถเครื่อง 3,000 ซีซีเนาะอันนี้มาขับ 1,600 แต่ก็ได้ปกติครับ ไม่รู้สึกว่ารถมันอืดมากฮะอันนี้ก็ นี่นะครับ รถติดไฟแดงอะไรต่างๆก็เป็นรถปกติเลยครับ รถที่ขับง่ายเนี่ยผมก็ถ่ายไปด้วยเนาะเนี่ยเราซอยรัดติดมันนะครับเข้ามา นี่ครับ รถ จะเป็นอู่ของพี่แจ็คลาดกระบังนะครับใครสนใจเอามาซ่อมได้นะครับมีแต่รถแข่ง นะครับรถปกติพี่แจ็คก็ทำนะฮะ ทำทุกคันเลยนะครับเนี่ยมีรถ CRV เนี่ย คือพี่แจ็ค ที่ผมสัมผัสมาหลายคันแล้วครับ คือค่อนข้างจะจบเนาะ นะครับราคาก็กลางๆครับมีถูกบ้างแพงบ้างก็สลับกันไปเนาะแต่พี่แจ็คก็จะเป็นคนที่บอกตรงๆฮะไหนทำได้ก็ทำไหนทำไม่ได้ก็บอกว่าเดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนเลยอะไรเงี้ย วันนี้ก็ทำรถซิ่งด้วยฮะเบรกเบมโบ้ด้วยฮะ
มีฝีมือ
นะครับเนี่ย CRV ก็ มีเอามาให้พี่แจ็คทำเนาะนะครับ
รถเต็มอู่เลย
ในอู่ก็มีรถหลายคันเลยครับเนี่ยเป็นรถแข่ง รถส่วนใหญ่
มีรถแข่ง
อันนี้รถตู้เอามาทำด้วยฮะ คันนี้เป็นรถแข่งของพี่แจ็คเองครับ ว่างแกก็ลงแข่งด้วยฮะ คันนี้ครับ นี่แหละครับ ไม่ธรรมดาจริงฮะ คือ รู้จักกับแกตอนที่มาช่วยผมไอ้รถวีโก้เบรกแล้วมัน ABS มันไม่ทำงานตอนนั้นฮะนี่ครับ มาดูบัดดี้คันนี้ครับนี่มาจากจังหวัดลำปางครับผม เดี๋ยวเอามาทำ camper van นะฮะ
ต้องรื้อใหม่หมดเลย
นี่ครับเอามาทำระบบแอร์นิดนึงฮะแล้วก็ระบบ
แตกทุกคันเลย
power มันรั่วหน่อยก็เปลี่ยนสายไปนะครับเรียบร้อยแล้ว ครับ ก็เดี๋ยวรอ พรุ่งนี้ค่อยมารับรถฮะ วันนี้ มาดูก่อนนะครับว่าสภาพรถเป็นยังไงมาเอา ชุดโอน
ฮัลโหล
นะครับ
สวัสดีครับ
เบื้องต้นก็ เป็นรถของเหมืองนะครับ
นี่ออกช่องเนี่ย
ก็โอเคครับ นี่ก็
พอดีเนี่ยเขาฝากขายคันเหลืองเนี่ย
เจอพี่แจ็คแล้วครับพี่แจ็คมาแล้ว
โคตรสวยเลย
สวยไหม
ผมกำลังสงสัยว่ารถใคร
นี่ฮะ
สวยมากมาก
ไอประตูก็โดนมาเนาะ
นี่ครับก็ทำทุกอย่างครับ
ประตูตู้ก็โดนมาหน่อยไหม
ทำคนเดียวด้วยสบายเลย
เนาะ
รถตู้รู้สึกจะมาทำระบบเบรกไหมครับ ครับ
ได้เนาะ
นี่รถหลายคันมากเลยครับเพราะว่าต้องรอ
ขับดีไหมช่างแจ็ค
เพราะพี่แจ๊คก็ทำดีครับ ค่อยๆทำเนาะ
พวงมาลัยมันแน่น
ต้องรอคิวนิดนึงครับผมก็ต้องรอคิวอยู่หลายวันเหมือนกัน
เหรอ
ประมาณ 3-4วัน
โอ้นี่
เสร็จแล้ว
รถเต็มอู่เลยเนี่ย
ทำแป๊บเดียวก็เสร็จครับแต่ผมก็ยังไม่มีเวลามาเอา
พวงมาลัยแน่นกว่าทุกคันขับดี
นะครับ ครับผม ก็ใครสนใจมาได้ครับอยู่ซอยระหว่างซอยลาดกระบัง
เดี๋ยวอาจจะมาเอาพรุ่งนี้นะหรือวันนี้ เย็นนะพี่
ได้ครับ
32ครับ 32ฮะก็มา ใช้บริการได้ซอยร้านติดมันนะครับ
อันนี้ทำคันไหนอยู่พี่คันนี้เหรอ
search ใน Google ก็ได้
ทำรถตู้คันนี้อยู่เหรอ
ใช่ครับ
ร้านติดมันมันก็จะมี
อันนี้ทำอะไรอะพี่ทำอะไรอะ
ด้านหลังก็จะเป็นอู่ครับ
เปลี่ยนลูกเฟื่องล้อเปลี่ยนผ้าเบรกครับ
นะ มาทาน
อ๋อโห
หมูกระทะก่อนแล้วก็มา ทำรถก็ยังได้ครับ
โหนี่รถแข่ง
คือ เอามาให้พี่แจ๊คทำหลายคันแล้วครับ
อันนี้
ก็
พี่แจ็คอยู่ประดู
อย่างที่บอกก็คือ กลางๆฮะ
อยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็แล้วแต่นะเพราะว่า
อยู
ทำแล้ว
่
ตรงไหนครับเผื่อ
ส่วนใหญ่จะจบ
พี่ๆก็สนใจ
ข้างร้านติดมันเลยครับสาขาลาดกระบังครับ
เลยครับ
เลย 132เลยซอยลาดกระบัง32มาหน่อยนึงครับ
ซอย ลาดกระบัง32อ๋อ23เนาะซอยนี้ใช่ไหมฮะ ลาดกระบัง23ป่ะหรือเลยทำ
ไม่ครับอันนั้นลาดกระบัง 32มันอยู่กลางๆระหว่าง 32กับ 34ใช่
ติดมัน อ๋อกลางๆ 32 อ๋อผมก็ โอเค
32กับ30ใช่ใช่
30เนาะ โอเคได้ครับเดี๋ยว
ครับฝากด้วยนะครับ
ได้ครับ
เหลืองเจอเหลืองนะครับ
เรื่อง
เหลืองเหลือง
เหลืองปี 82เจอเหลืองปี90ครับ
เหลืองเหลือง
นะครับ
เหลืองเจ้าเหลือง
ของแกเป็นซีวิกเนาะ
เหลืองเจ้าเหลืองกันคนละยุค
วางเครื่องสุดยอดเลย เดี๋ยวถ้าใครซื้อคันนี้ไปก็ไปวางเครื่องกับพี่แจ็คได้นะ โอเควันนี้ก็ หิวมากครับแวะมาร้านแวะมาทาน ข้าวนิดหนึ่งฮะตั้งแต่เช้ายังไม่ทานข้าวเลยครับ ร้านนี้ก็อยู่ไทยที่ไทยวัสดุนะฮะ ร้านประจำผมเลยครับ อาหารประจำผมก็คือ ผัดกะเพราครับเนี่ยอันนี้มันจะมีหฤโหดด้วยฮะโคตรโคตรเผ็ดฮะ
เอา
ก็เลยสั่งมาเลยครับ ก็น่าจะอร่อยร้านนี้ฮะ
กะเพราเนี่ยครับ อะไรโหด
กะเพราธรรมดาก็เผ็ดอยู่แล้วครับอันนี้แบบถึงขั้นเลยฮะ
อันนี้เป็นน้ำอะไรฮะ
ก็จะเป็น สไตล์แบบว่า
โอเค
ต่างจังหวัดนิดนึงฮะ
อันนี้ครับ
ต่างจังหวัดนิดนึงก็จะเป็นเนี่ยฮะ ร้านสังกะสีนี่แหละครับไข่ ดาว น่ากินมากเลยครับ
น่ากินเชียว
ผมก็ จัดเลยครับโหแต่อร่อยมากครับเผ็ดจริงๆพริกใส่เยอะมากแล้วใส่
โคตรเผ็ดเลย
พริกแบบหลายแบบด้วยครับ
อร่อยมากอร่อยมาก
พริกขี้หนูพริกหยวกเต็มเลยฮะ อร่อยครับ ครับก็ขับมาเรื่อยๆก็ เป็นประจำครับต้องเอารถมาเช็คระบบไฟนะฮะ หนึ่งในนั้นก็คือแบตเตอรี่ครับ ก็แวะมาร้านอุ่นใจแบตเตอรี่นะฮะเป็นร้าน ที่ อยู่ในปั๊มเอสโซตรงสุวินทวงศ์นี่แหละครับ ผมทุกคันก็เอามาใช้บริการมาตรวจเช็ค สภาพแบตเตอรี่นิดนึงฮะว่ามันดีไหมนะฮะก็ search ได้ใน Google นะครับอุ่นใจแบตเตอรี่ได้เลยครับบริการ24ชั่วโมงฮะ นอกสถานที่ก็เคยบริการถึงบ้านผมเลยครับ นี่ฮะ นี่ครับก็เช็คดูนิดนึงฮะ คันนี้ก็แบตเตอรี่ก็กลางๆเขาเรียกว่าอยู่ในระดับกลางนิดนึงฮะ
ไทยวัสดุ
กลางก็พอใช้ได้ครับ ใช้ได้ประมาณสัก ไม่ถึงปีก็ต้องเปลี่ยนเนาะเพราะว่าแบตก็เริ่มเก่าแล้วครับ แล้วแบตเป็นลูกเล็กฮะมันก็ใช้กำลังไฟไม่เยอะก็คง ราคาไม่สูงมากครับรุ่นนี้ฮะเป็นแบตลูกเล็กครับ ครับ ก็เดี๋ยวต้องไป ซื้อไปก็ต้องเปลี่ยนนิดนึงนะฮะตัวแบตเตอรี่นะครับแต่ยังใช้ได้ครับ ผมก็สตาร์ทเช้าเย็นเช้าเย็นก็ปกติอยู่ฮะ นะครับ เนี่ยก็มาใช้บริการได้น้องๆได้ครับ วันนี้ก็ พูดจาดีครับ นะครับก็ส่งแบตถึง บ้านเลยนะครับ ในละแวกนี้ฮะ สั่งได้เลยครับ ผมก็ใช้บริการบ่อยนะครับ ก็แนะนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์ราคาก็เป็นมาตรฐานนะครับ โอเคครับนี่ก็จะเป็นการ รีวิวรถ TOYOTA AE82 ครับ1982 ซึ่ง ค่อนข้างจะหายากในท้องตลาดแล้วครับไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วครับ ครับ เป็นตัว 5 ประตูแฮชแบ็กนะฮะ นะครับ คันนี้ทุกอย่างใช้งานได้ครบเลยครับสีสันนี้ทำมาใหม่ 100% ครับ สวยงามมากสีเหลืองคาดดำ ทะเบียนปี 65 นะครับ เรียบร้อยครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ ติดตามในช่องของผมนะครับ รบกวนกด Subscribe นะครับ เพื่อกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ